แรกๆเราก็จะทำเป็นกองใหญ่นะคะ ก็ยังไม่เกิดองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแยก แยกที่ทำก่อนหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่อีกแล้วนะคะ อุ๊ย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 ทุกคนเดี๋ยว <laughs> โอ๊ย ไหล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  โอ๊ย จอดได้ริมสุดขีดจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาขนฟางออกจากพื้นที่ของเรานะคะ ทยอยทยอยขนมาไว้ที่ข้างๆก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นทางเข้าสวนเรานะคะ เลี้ยวเข้ามา นี่ เราจะขนฟางออกจากพื้นที่ของเรานะคะ เพื่อที่จะเตรียมจะปรับพื้นที่แล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้จะขนได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ
สำหรับวันที่สองนะคะ ก็นำกระบะมาช่วยบรรทุกฟางนะคะ คิดว่าน่าจะ work ค่ะ แต่ว่าก็ขลุกขลักนิดนึงนะคะ ตอนนำรถลงมาที่นานะคะ เพราะว่า ถนนสูงมากเลยนะคะ ก็ขนขึ้นมาบนกระบะแล้วก็เหยียบเหยียบอัดให้แน่นที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่จะบรรทุกให้มากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำฟางมากองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นคันน้ำแม่กรค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกองฟางอีกนะคะ หมอกลงจัดมากค่ะทุกคน โอ้โห มองไม่เห็นพี่แพทแล้วค่ะ ปั่นจักรยานไปนู่น เข้าไปใน เขาเรียกอะไร ดงหมอก <laughs> โอ้ยเจ้าวัว เจ้าไม่หนาวหรืออย่างไร <laughs> อืม ได้บรรยากาศ โอ้โห วันนี้หมอกลงจัดมาก เดี๋ยวเราไปจอดตรงหัวโค้ง อ้าว น้องหมาเห่าต้อนรับแล้วค่ะ โอ้ย จอดก่อนนะคะ นี่นะคะ แดด พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะทุกคนนี่ แต่ว่าหมอกยังลงหนาอยู่เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ไม่ต้องขึ้นบนดอยแล้วค่ะ อยู่ในทะเลหมอกของจริง ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เราก็ขนไปแล้วนะคะ ทยอยทยอยขนนะคะ เอาไปไว้ที่ข้างๆ แล้วก็ นี่นะคะ ก็จะเหลือ ที่เราทำเป็นกอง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 ไว้อยู่นะคะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะอีกสักกี่เที่ยวนะคะ ไปค่ะ แรกๆเราก็จะทำเป็นกองใหญ่นะคะ ก็ยังไม่เกิดองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแยก แยกที่ทำก่อนหน้านะคะ เป็นกองเล็กๆ เพื่อที่จะได้ยกง่ายๆแล้วกันเนาะใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันต่อค่ะ กะว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้เลยนะคะ น่าจะเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ กับการขนฟางทั้งหมดในไร่นี้นะคะ ไปค่ะ
เอ้ย เย่
เป็นห่วงรถ
หนึ่งสอง
เขาเป็นห่วงรถไงกระพือกระเพิบกระพือกระเพิบเนี่ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ นั่นเห็นช็อตรถ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้พอก่อน เหลือกองหนึ่งค่ะทุกคนยังไม่เสร็จ เหลือต้องกองหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงพื้นที่นะคะ แล้วก็ ค่อยเอาฟางกลับมาห่มดินที่นี่ใหม่นะคะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ